สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee Channel นะคะ วันนี้ จะชวนเพื่อนๆ เอาของเหลือใช้ต้องเรียกว่าของเหลือใช้นะคะ เป็นที่เสียบแปรงสีฟันอีกแล้วค่ะแต่เป็นที่เสียบแปรงสีฟันแบบ ชุดเดียว ด้ามเดียวเนาะ ขึ้นบ้านใหม่ก็มีเพื่อนๆให้มาเยอะแยะนะคะ ก็ เหลือใช้ ก็เอามาใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะคะ เป็นแจกันปรับเป็นแจกันดอกไม้เก๋ๆน่ารักน่ารัก จะมา ใส่สโนว์บอลนะคะ วันนี้เลือกสีชมพูมา ถ้าใส่เลยเสียบลงไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ โยกได้เนาะ คือสมมติว่าเราจะทำความสะอาดหรือว่า จะไปวางที่อื่นเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะโยกเยก ทีนี้วิธีการทำยังไงให้เขาแบบ อยู่ทรง เราจะจับไปไหนทำไปวางจุดไหนก็ยังเป็นทรงเดิม ก็ใช้วิธีใช้ไม้เสียบลูกชิ้น ก้านใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วก็พันด้วยฟอลลาเทปหรือจะไม่พันก็ได้นะคะ พันเพื่อให้เป็น เห็นเป็นสีเขียวเนาะเวลาเรา เสียบลงไปในนี้นะคะเพื่อให้เขาแน่น จะได้ไม่มองเห็น ไม้เสียบลูกชิ้น เราก็พันฟอลลาเทปนะคะ แล้วก็วัดความสูง ของปากที่เสียบ แปรงสีฟัน เราก็จะไม่ให้เขาเลยจาก ไม่ให้เวลาเสียบลงไปแล้วไม่ให้เขาเลยขึ้นมาบนนี้นะคะ เราก็วัดขนาด วัดความสูงแล้วก็ตัด ใช้ครีมตัดลวดตัด ก็เสียบลงไปค่ะ เสียบเพื่อที่จะให้ตัวนี้เขาแน่นนะคะ ก็พัน ไม้เสียบลูกชิ้น แล้วก็เสียบลงไปให้แน่น ให้เขาแน่น แล้วก็ มาช่วยเขาจัดทรงอีกทีนึงก็ได้ค่ะสโนว์บอล เสียบให้แน่นเลยนะคะ วัดขนาดเวลาจัดดอกไม้เหมือนกันนะคะ เราจะวัดขนาดก่อนทุกครั้งที่จะเสียบดอกไม้ลงไปในแจกันค่ะ ว่าเราต้องการให้สูงแค่ไหน เราค่อยตัดออก นะคะ เสียบลงไปให้แน่นๆเลย อันนี้น่าจะ อันนี้แน่นแล้วนะคะ พอแน่นแล้วเราก็ จับวางตัวไหนเขาก็จะ ไม่โยก นี่นะคะ ทรงนี้ก็โอเคแล้วเนาะ เป็นที่เสียบแปรงสีฟันในห้องน้ำ แต่เราเอามา DIY แต่งเป็นแจกันดอกไม้สุดหรู จะวางมุมไหนก็ได้นะคะ จะวางในห้องน้ำหรือ วางโต๊ะเครื่องแป้งหรือวางตรงไหนก็ได้ค่ะ ก็จะเป็นแบบเก๋ๆเนาะ มีสิ่งดีๆมีประโยชน์ การจัดดอกไม้ที่ไม่ยุ่งยากไม่ได้ใช้เวลา ใช้เวลาแค่ 2-3 นาทีเราก็ได้แจกันดอกไม้ใบเก๋ไว้แต่งบ้านเราเองหรือจะทำขาย รับออเดอร์จัดที่บ้านทำเวลาว่าง ทำอย่างมีความสุข แบ่งปันไอเดียกันนะคะเพื่อนๆคะ ทำตามได้ง่ายๆนะคะทำเป็นอาชีพได้เลย ตัวนี้แจกันเราจะหาแบบไหนก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบ ส่วนวิธีการก่อนที่จะเสียบดอกไม้ลงไปในแจกันทุกครั้งจะต้องวัดขนาดว่าเราต้องการให้ดอกไม้สูงแค่ไหน ถ้าเป็นแจกันธรรมดาก็ จุ่มกาวลาเทคก่อนทุกครั้งก่อนที่จะเสียบดอกไม้เข้าไป พอกาวแห้งดอกไม้เราก็จะอยู่ทรง เราจะขยับไปไหนหรือว่าจัดส่งให้ลูกค้า ก็ไม่เสียทรง ดอกไม้ก็จะสวยเหมือนกับที่อยู่ในมือเรา ที่เราจัดมาใหม่ๆนะคะเพื่อนๆคะแบ่งปัน แนวอาชีพ สร้างเงินสร้างรายได้ทำง่ายๆที่บ้านทำเวลาว่าง สร้างความสุขด้วยค่ะ ขอบพระคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อรับชมคลิปดีๆต่อๆไปของ Lunee Channel ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ